สวัสดีครับ สวัสดีแฟนแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพรีวิว ลิเวอร์พูลของพวกเราจะออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับ มาดูกันว่าสถิติจะเป็นยังไงนะครับ สถิติเจอกับวูฟ5นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเราเป็น ฝ่ายชนะไป4 4นะครับ4-1ครับวูฟชนะ1นะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมป์ตันนะครับ แพ้จาก5เกมแพ้ไป3นะครับผมเสมอ1ชนะ1นะครับผม ฟอร์มก็ในบ้านก็ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะครับวูฟ ผมลิเวอร์พูลของพวกเราชนะ4แพ้1นะครับ เกมล่าสุดก็ชนะเวสต์แฮมในคาราบาวครับนะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลเรามี10 12แต้มนะครับอยู่อันดับ2นะครับ เล่นไป5นัดนะครับผมยิงได้10นะครับผมเสีย1นะครับ ส่วนวูฟแฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่19นะครับเล่นไป5นัด มีแค่1แต้มนะครับ ยิงได้5ลูกเสียไป14นะครับผมอยู่บ๊วยนะครับผม มาดู การจัดทัพของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังเวอร์จิลฟันไดนะครับและคู่โคนาเต้นะครับแบ็คขวาเทนอาโนนะครับแบ็คซ้ายล็อบโบนะครับกองกลางก็ และอันกาเวนแบกครับผมแล้วก็แมกกาโซโบนะครับส่วนหน้านะครับผมน่าจะเป็นหลุยส์ดิอาซแล้วก็โมซาร่า โชต้านะครับผม ทุกคนคิดว่ายังไงครับผม